นายปิยบุตร แสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ทนไม่ไหวพรรคก้าวไกลเหลือประธานกรรมาธิการ 8 คณะ ทั้งที่ชนะเลือกตั้ง อายพรรคอื่นหลังมีคนโทรมาบอก แย่งตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการกันเองในที่ประชุมต่อหน้าสส.พรรคอื่น ทำคนงงทำไมไม่เคลียร์กันก่อน ถ้าให้โหวตแข่งกันเองคงน่าสมเพชกว่านี้ หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่กังวลนายปิยบุตรไม่พอใจมีกรรมาธิการเหลือ 8 คณะ ยืนยันไม่ทำให้ปัญหาในพรรคบานปลาย ทีมเจรจาตัดสินใจดีที่สุดแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันเยียวยาผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเหตุกราดยิงภายในห้างเต็มที่ มีผลกระทบแค่ระยะสั้น คาดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำเสร็จภายใน 1-2 วัน ต่างชาติจะเชื่อมั่นไทยอีกครั้ง นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เร่งประสานตำรวจภาค 4 หลังทลายเครือข่ายค้าไม้พยุงข้ามชาติรายใหญ่ภาคอีสานเสียหายกว่า 100 ล้านบาท เชื่อเชื่อมโยงเหตุตัดไม้พยุงกาฬสินธุ์พฤติกรรมใกล้เคียงกัน คนร้ายมีอาวุธปืนใช้คุ้มกันระหว่างก่อเหตุ กกพ.ประกาศลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยตามมติครม.มีผลตั้งแต่เดือนกันยายน ส่วนที่จ่ายไปแล้วจะหักส่วนลดในรอบบิลเดือนตุลาคม